กำเนิดโคตรดาวรุ่ง ริโอเอ็นกูโมฮา วัย สิบหก ซัดทดเจ็บพาลิเวอร์พูลเชือดนิวคาสเซิ่ล สาม ประตูต่อ สอง ศึกพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์กลายเป็นค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ เมื่อริโอเอ็นกูโมฮา ดาวรุ่งวัย สิบหก ปีครับ ยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่ เก้าสิบ บวก สิบ พาลิเวอร์พูลเฉือนนิวคาสเซิ่ลสุดดราม่า สาม ประตูต่อ สอง เก็บ สาม แต้มล้ำค่าได้สำเร็จ เกมนี้ครับ หงส์แดงได้ประตูนำเร็วจากไรอันกราเฟนแบร์ก ก่อนที่นิวคาสเซิ่ลครับเหลือ สิบ คนหลังจากแอนโทนีกอร์ดอนโดนใบแดง ครึ่งหลังลิเวอร์พูลหนีห่างเป็น สองศูนย์ จากอูโกอิกิติเก้ แต่ความเข้มข้นยังไม่หมดครับ เนื่องจากนิวคาสเซิลนั้นฮึดยิง สอง ประตูรวดจากบรูโน่กิมาไรและวิลเลียมโอซูล่าไล่ตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อ สอง กระทั่งถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เอ็นกูโมฮาที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ซัดประตูปิดเกมพาแชมป์เก่าเฉือนเอาชนะ สาม ประตูต่อ สอง พร้อมสร้างสถิติสำคัญ โดยเจ้าหนูวัย สิบหก ปี สามร้อยหกสิบเอ็ด วันครับ กลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีของลิเวอร์พูลที่ยิงประตูได้ เป็นแข้งดาวรุ่งอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับ สี่ ที่ยิงในพรีเมียร์ลีกครับ ต่อจากเจมส์วอน เจมส์มิลเนอร์ และเวนรูนี่ อีกทั้งยังเป็นแข้งวัย สิบหก ปีคนที่สองที่ยิงประตูชัยในพรีเมียร์ลีก ต่อจากรูนี่ที่เคยทำไว้ในปี สองพันสอง ชัยชนะนัดนี้ไม่เพียงช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บ สาม แต้มสำคัญ แต่ยังเป็นการแจ้งเกิดอย่างยิ่งใหญ่ของริโอเอ็นกูโมฮา ว่าที่ซุปเปอร์สตาร์คนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์